เดี๋ยวมาแลวันนี้ได้ไรไปขายแล้วต่อเช้า ได้ส้มนาว นู่ ถุงเติบส้มนาว แบบนี้อันนี้ นี่ น้ำเต้า น้ำเต้าได้สามลูกนะคะทุกคน นี่ได้สามลูก แล้วก็ได้บัวบก ได้บัวบก นี่ได้บัวบก เนี่ยผักในสวน พี่ดาว่าโชคดีนะ ที่ว่าเราวันทำเกษตรผสมผสานทุกคน ของพวกเนี้ยนะ ของพวกเนี้ยพี่ดาไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเลยทุกคนเนอะนะ ขายไม่ได้ก็ช่างใหญ่แม่มัน เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย เราปลูกให้มีให้ได้กินนะ ซึ่งของพวกเนี้ยพอปลูกเอาจริงๆ แล้วกินไม่หมดทุกคนเนอะ กินไม่หมด มันคงต้องเผื่อได้ขาย ได้ให้ ได้แจกนะ ซึ่งก็ นู่ โปะเป้ บัวไอ้ได้นะ ออดิบ ออดิบ ขี้มิ้น หัวไชาย ไรพี่ดาปลูกหมดนะ ปลูกหมด ได้กินหลาว ลูกเกาะก็ได้กินหลาว พี่ดาบอกเลยว่าทำเกษตรแบบผสมผสานนั้น อย่างพันพรือก็ดีหวาเกษตรเชิงเดี่ยว เกษตรเชิงเดี่ยว คุณปลูกแต่ยางแต่ปาล์มมัน แต่คุณต้องซื้อกินทุกอย่างนะ กินแม้แต่ทั้งหัวข่า หัวไชาย หัวมิ้น ดีปลี เครื่องแกง คุณซื้อหมด บางบ้านซื้อกระทั่งมะละกอ นี่หลอกอบ้านเรา ว่าจิไปเอาหลอกอสักนิดนะ บางบ้านยังซื้อหลอกอก็เขาซื้อนะ ซึ่งเราปลูกแบบผสมผสานแบบเนี้ยทุกคน กล้วยมั่ง หลอกอมั่ง พริกมั่ง ก็ได้กินดี รวมแล้วลูกนี้ แต่ว่าเด็ดไป ไม่ทันได้แกง โอ้ย <laughs> ไม่ทันได้แกง มันสุกเสียก่อน อันนี้เอาไปผัดแล้วเลย ไปผัดให้เด็กกิน แกงเลียงก็ได้ แกงส้มก็ได้ หรอยนะ แต่ถึงก็ประหยัดค่าอาหารไปได้เยอะมากๆ ซื้อแต่หมูแต่กุ้งแต่ปลาเอานะ แต่ว่าพวกผักอะไรแบบเนี้ยเราปลูกได้หมดนี่ทุกคน ได้เลย พอเข้าสวนนั้น กะเดะพารถเครื่องมาค่ะ ไม่รู้พาไปเหม็ดไหม ฝากไว้เลยนะทุกคนนะ ถ้าใครมีสวน มีที่จะเล็กจะน้อย ปลูกแบบผสมผสานนะ อย่างน้อยแล้วอะ เราก็ได้กินนะคะ เราได้กิน เราได้เผื่อแผ่ บางคนก็ได้ขายนะ ปลูกเอาไว้เป็นคลังอาหารของเราเองนะคะ